สวัสดีครับ ผมเก่งแก๊ปซิ่งนะครับ เป็นเจ้าของอู่ DK GARAGE ครับผม ถ้าอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้มากขึ้น เครื่องยนต์ก็มีอัตราเร่งได้ดีขึ้นครับ รถก็วิ่งดีขึ้น ต่อให้เราจูนมาดียังไง ถ้าอากาศมันเข้าไม่ทันยังไง รถมันก็วิ่งไม่ดี กรองอากาศก็เป็นส่วนหลักที่ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังครับผม ผลิตภัณฑ์ Datatec ก็เป็นที่แพร่หลายอยู่ในโซเชียล ในการตลาดก็เขาทำการตลาดมาดีเลยครับ แล้วก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะ ผมก็เลยเอามาขาย แล้วก็เราใช้เองด้วย ส่วนมากรถที่มาทำที่ร้านผมอะหรือมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะผมก็จะเชียร์เปลี่ยนกรอง Datatec เลย บางทีแค่เปลี่ยนกรองเดียวรถก็วิ่งดีขึ้นแล้ว และยิ่งถ้าเป็นรถที่แบบ remap มาแล้วไม่ได้เปลี่ยนกรองเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยกรองมันจะฟีบเลยครับ ผมก็เลยต้องเอากรอง Datatec เนี่ยแหละใส่ ลูกค้าที่ใช้ไปเขาบอกว่ารถวิ่งดีขึ้น คือยังไงแค่รถเดิมๆ เปลี่ยนกรอง Datatec เข้าไปรถก็วิ่งดีขึ้นแล้ว ร้านผมนะครับ อู่ DK GARAGE ครับ อยู่ในซอยโพแก้วครับ ทางลัดลาดพร้าว101ครับ ที่ร้านก็ทำหมดทุกอย่างครับ ครบวงจรครับ เครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่าง remap เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนท่อ ก็คือครบวงจรครับ ล้อแม็กยางก็มีครับผม ช่องทางติดต่อทาง Facebook นะครับ ผมมี 2 เพจครับ เข้าไปได้เลยที่ DK GARAGE ครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งจะเป็น DK เก่งแก๊ปซิ่งช็อปครับผม จะมีอยู่ 2 เพจครับ เบอร์โทร 089 ครับ 827 2495 ครับผม